เอา ทุกๆคนเข้ามาดูกัน อีซู ดีแม็กศูนย์แปด วิ่งไม่ออกเครื่องยนต์สวิงสตาร์ทติดยากมาดูสาเหตุเกิดจากอะไรสำหรับคันนี้ นั่นอาแล้วนั่นเห็นไหม แสดงว่าถือหมองแล้วอาเนี่ย
ฮ้อนฮ้อน
ฮอน หลังจากที่ได้ใช้เครื่องสแกนตรวจสอบดูแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง เราได้พบว่า น้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันเกินสวิงนะครับ ไม่คงที่ สาเหตุเกิดจากนะครับตัว เอส ซี วี ที่ติดตั้ง อยู่ปั๊มนะครับ มีอาการติดขัดใช้งานมานานทำให้ แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงมีปัญหา ทำให้รถวิ่งไม่ออกมีอาการ สวิง ตอนนี้ ช่างกำลังทำการเปลี่ยน หลังจากเปลี่ยนแล้ว เรามาดูกัน อาการเครื่องยนต์สวิงสตาร์ทติดยากวิ่งไม่ออก อีซูศูนย์แปดจะหายหรือเปล่า โอเคตามนั้น เนี่ยปั๊มนะครับ เอส ซี วี ติดตั้งอยู่ตรงหลังปั๊มนะครับตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าของ เอส ซี วี กันนะครับ จะเป็นยังไง อาการ เครื่องยนต์สวิง ตอนเดินเบาเร่งไม่ดี วิ่งไม่ออก คราวนี้เข้าไปที่ ดีแม็ก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ของทานสตอม สองจุดห้า Read Data Stream ดูค่าสด Fuel Rail Pressure ตอนนี้แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง อยู่ที่สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าใช้ได้ปกตินะครับ ไฟเครื่องโชว์ เดี๋ยวลบโค้ด ตัวนี้ขึ้น อี จี อาร์ นะครับไม่เกี่ยว เครื่องยนต์เดินเรียบปกติ เร่งปกติ หากชื่นชอบคลิป กดไลค์ กดแชร์ ตามนั้น